ปกติแล้วเนี่ยคนเวลาจะใช้ AI ในการที่ gen สคริปต์ขึ้นมาเนี่ยมักจะนึกไม่ออกว่าฉันจะสั่งยังไงมันออกมาดี แค่เขียนพิมพ์ว่าตอนเนี้ยฉันทำธุรกิจอันนี้ช่วย generate ตัวสคริปต์ในการจะทำคอนเทนต์มาให้ฉันหน่อย AI มันจะงง แล้ว AI มันก็จะทำไม่ได้ AI อ่ะมันก็เปรียบเสมือนกับพนักงานของเราคนหนึ่งอ่ะถ้าจะให้ได้งานออกมาดีๆ เราจะต้อง brief บอกให้มันละเอียด ถ้าบอก 1 ประโยคมันก็ทำแค่ 1 ประโยค แต่ถ้าเรามีข้อมูลดีๆ เยอะๆให้กับมัน มันจะทำงานให้เราดีมาก ดังนั้นวันนี้มีวิธีการเขียน prompt คำสั่งที่ได้ผลลัพธ์ออกมาดีๆ สามารถไปสร้างสคริปต์ทำ TikTok แบบที่ลูกค้าของเราเนี่ยเขาอยากจะฟัง และรับรองว่าเจ๋งแน่นอน ประหยัดเวลาชีวิตไปเยอะ อันดับแรกไปที่ Claude.ai นะครับ แล้วก็ใส่คำสั่งลงไปว่า ขอกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสซื้อสินค้าของเรา ของพี่นุกเป็นคอร์สออนไลน์นะ เขาก็จะ list มาให้ดูทั้งหมดเลย โอ้โห เยอะมากเลยฮะ10 กลุ่ม นี่จัดไป พอเราได้แบบนี้นะ เรียบร้อย ให้เลือกกลุ่มเป้าหมายมา 1 กลุ่มนะครับ แล้วก็มาถามว่าอยากจะรู้ว่าเขาเหล่านั้นน่ะมีความสนใจหรือสงสัยอะไรในตัวสินค้าของเรา นี่ก็จะเป็นคำถามนะครับที่คนเขาอยากรู้พอ list มาแล้วเราสู่ขั้นตอนต่อไป ตรงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ พี่นุกก็บอกว่ารบกวนช่วยเขียนสคริปต์ TikTok ที่มีความยาว 60 วินาที โดยเกี่ยวกับคำถามที่เขาอยากรู้ เขาก็จะ list มาเป็นสคริปต์ให้เราไปทำ TikTok ได้เลย ดีมากๆนะฮะ ละเอียดแบบสุดๆไปเลย ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการใช้ AI เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของตัวเองนะครับ ตอนนี้พี่นุกมีคอร์สสอนสดใครสนใจทักไลน์ไปได้ที่ @DigitalNookAcademy ครับ